ครับผมหมื่นวัดจากร้านสอหม้อไฟตั้งอยู่วุฒากาศ31นะครับวันนี้ผมจะมาแก้ปัญหาเรื่องหน้ากากอนามัยขาดตลาดให้นะครับโดยที่ว่าผมจะใช้แค่หน้ากากผ้าถุงพลาสติกธรรมดาแล้วก็กรรไกรนี่นะครับ นะโดยที่ว่าคุณสมบัติของหน้ากากผ้าที่ทุกคนจะติงกันก็คือว่ามันจะไม่มีตัวสารเคลือบเหมือนกับหน้ากากอนามัยทำให้เวลามีเมือกหรืออะไรที่คนเขาจามมาแล้วมันจะซึมเข้าไปตามเนื้อผ้านะฮะซึ่งวันนี้ผมจะมาแก้ไขข้อบกพร่องตรงนี้ให้โดยที่ว่าอันนี้จะ ในภาวะที่หน้ากากอนามัยมันแพงเหลือเกินนะฮะเราก็จะมีถุงพลาสติกอันนี้ หน้ากากกรรไกร3อย่าง นะฮะเราจะตัด ถุงพลาสติกใบนี้ให้มันอยู่ในกรอบของหน้ากากผ้าก็เหมือนกับไม่ให้คนเขาเห็นนะฮะเราจะตัดเลยนะครับ นี่ฮะแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วตัดเสร็จนี่นะฮะนี่ฮะถุงพลาสติกมาครอบกับหน้ากากเห็นนะมันจะอยู่ภายในคุณจะตัดแค่ไหนก็แล้วแต่คุณขออย่าให้มันเกินตรงนี้หรือถ้าคุณกลัวจะลำบากคุณก็มาครอบมันเกินไปก็ได้แต่คุณไม่กลัวเรื่องความสวยงามนะแล้วคุณก็ปิดเข้าไปได้เลยครับเนี่ยฮะแต่พยายามทำให้เป็น2ชั้นเพราะถ้าคุณทำเป็นชั้นเดียวปุ๊บมันจะบางเกินไปเวลาคุณ แนบเข้าไปเวลาคุณหายใจมันจะปิดเข้าไปหมดคุณจะหายใจไม่ออกแต่เพื่อผมทำ2ชั้นเพื่อให้มันมีความ แข็งขึ้นมาหน่อยมันก็มีรูอากาศให้คุณหายใจได้หรือคุณจะใช้เป็นพลาสติกที่แข็งกว่านี้หน่อยก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะเนี่ยลองเลยฮะง่ายๆตัดเสร็จแล้วแล้วก็หยิบเข้าเลยครับ นี่ฮะเรียบร้อยแล้วง่ายไหมครับ นะฮะลองทำกันดูครับไม่ต้องไปนั่งงอหน้ากากอะไรนะหน้ากากผ้าแล้วก็นี่กันเมือกกันอะไรได้แล้วถึงเวลาปุ๊บคุณไม่ได้ใช้อะไรปุ๊บ คุณก็มาล้างน้ำเปล่าล้างอะไรเสร็จแล้วคุณก็มาแปะต่อ นี่นะฮะลองดูสิฮะมองไม่เห็นเลยแต่คุณสามารถที่จะกันทั้ง ฝุ่นทั้งเมือกทั้งอะไรอย่างเหมือนกับหน้ากากอนามัยที่เขาใช้กันได้เลยนะฮะลองทำกันดูนะเราไม่ต้องไปนั่งง้อใครของเราผลิตเองได้ของไม่ต้องแล้วของที่ขาดตลาดอยู่ก็เรื่องของเขาปล่อยเขาขายกันต่อไปนะเพราะเราสามารถทำเองได้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ